สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้ พบกับครูในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่1การใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้นนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นนะครับที่เราใช้กันประจำก็คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็จะมีอุปกรณ์ประกอบด้วยคีย์บอร์ด เมาส์ จอมอนิเตอร์หรือจอภาพนะครับ แล้วก็เคสคอมพิวเตอร์ครับ แบบที่2นะครับจะเป็นแบบจอสัมผัสนะครับ แบบจอสัมผัสเราก็สามารถใช้มือสัมผัสได้เลยนะครับเช่นโทรศัพท์มือถือของเรา iPad นะครับ ที่การทำงานเทคโนโลยีนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ ก็คือเป็นการนำเข้าข้อมูล ประมวลผล แล้วก็แสดงผลนะครับอุปกรณ์ที่นำเข้าข้อมูลก็เช่นคีย์บอร์ด เมาส์นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ประมวลผลก็ เป็นเคสนะครับแต่ในเคสเนี่ยก็จะมี อุปกรณ์ที่สำคัญชิ้นหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า CPU นะครับตัว CPU ก็ ทำงาน คล้ายกันกับสมองของคนเรานะครับเพื่อที่จะประมวลผลนะครับเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วก็ส่งต่อนะครับไป จอภาพก็จะแสดงผลนะครับก็จะมี3ส่วนนะครับ การใช้งานนะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ด ก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วนหลักๆก็คือ สีเขียวก็จะเป็นแป้นตัวอักษรนะครับในกลุ่มแป้นตัวอักษรก็ มี กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ A ถึง Z นะครับในส่วนที่2ก็แป้น ฟังก์ชันนะครับที่เป็นสีส้มนะครับส่วนที่3ก็จะเป็น สีฟ้าก็แป้นตัวเลขนะครับส่วนที่4ก็จะเป็นแป้นควบคุมนะครับเป็นลูกศรนะครับ วิธีการใช้งานแป้นต่างๆบนคีย์บอร์ดนะครับ แป้นแรกนะครับก็เรียกว่าแป้น ESC นะครับเป็นแป้นที่ใช้สำหรับ ยกเลิกคำสั่งหรือออกจากโปรแกรมนะครับ แป้นที่ 2 ก็เรียกว่าแป้นทายนะครับหรือแป้นตัวหนอนนะครับใช้สำหรับเปลี่ยนภาษานะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหรืออยากเปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ แป้นต่อไปนะครับก็เรียกว่า Space Bar นะครับเป็นแป้นที่ใช้สำหรับเว้นวรรคนะครับเป็นแป้นที่ยาวที่สุดแล้วใน บนคีย์บอร์ดของเรานะครับ แป้นต่อไปนะครับเป็นแป้น Shift นะครับจากตัวพิมพ์เล็กนะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับหรือตัวอักษรภาษาไทยที่อยู่แถวบนนะครับก็ต้องกด Shift ก่อนถึงจะกดได้นะครับ ต่อไปนะครับแป้น Enter นะครับเป็นแป้นที่ รับคำสั่งหรือใช้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับใช้ แป้นต่อไปก็จะเป็นแป้นที่ใช้ลบตัวอักษรนะครับก็เรียกว่าแป้น Backspace นะครับ ต่อไปนะครับการใช้เมาส์นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ2ส่วนหลักๆเลยที่ใช้นะครับก็มีนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็น ใช้วางนิ้วชี้นะครับส่วนฝั่งขวาก็จะวางนิ้วกลางนะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับฝั่งซ้ายเมื่อเราคลิกนะครับใช้นิ้วชี้คลิก1ครั้งเขาก็ เพื่อที่จะเลือกข้อความนะครับหรือเลือกใช้คำสั่งนั้นๆนะครับเมื่อ ดับเบิลคลิกนะครับหรือ คลิก2ครั้งติดต่อกันนะครับก็เพื่อที่จะทำการเปิดโปรแกรมนะครับ ฝั่งขวานะครับนิ้วกลางก็คลิก1ครั้งเพื่อที่จะทำการ เลือกคำสั่งลัดนะครับ ในชั่วโมงต่อไปนะครับครูก็จะมาสอนวิธีการ เปิดปิด อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับเช่นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ คอมพิวเตอร์วางตักหรือแล็ปท็อป นะครับ และก็ เครื่อง พิมพ์นะครับหรือปรินเตอร์นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ